สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Story กันนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตโทรศัพท์มือถือ ให้ทุกคนได้ฟังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ infinix Smart แปด นะครับผมมือถือราคาประหยัดไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ได้จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับผม ล่าสุดได้มีนะครับ infinix Smart แปด เปิดตัวออกมาซึ่งเป็นรุ่นที่ได้จอลื่นถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์มาในดีไซน์ Dynamic Island นะครับ หรือว่า Island นี่แหละนะครับผม กล้องหลังละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และใช้ชิปประมวลผล Helio จี สามสิบหก เปิดตัวมาในราคาสุดเบาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า รูปีอินเดียนะครับ หรือราวๆประมาณ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม infinix Smart แปด ใช้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง พิกเซล Refresh Rate ลื่นถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม ความหนาแน่น สองร้อยหกสิบเจ็ด พี พี ไอ ให้ความสว่างสูงสุด ห้าร้อย nit กล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูนะครับ วางอยู่บน Dynamic Island ที่จะแสดงข้อมูลสถานะแบตเตอรี่ การชาร์จแบตเตอรี่และระยะการโทรเข้าออกเหมือนกับรุ่น เอช ดี เลยนะครับ ส่วนกล้องนะครับหลังประกอบไปด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผม และมีปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ทางด้านประสิทธิภาพนะครับ รุ่นนี้ใช้ชิปประมวลผล Helio จี สามสิบหก ให้แรมมา สี่ กิกนะครับ สามารถเพิ่มแรมได้อีก สี่ เป็น แปด นะครับผมทำให้สามารถใช้งานได้อย่างไหลลื่นนะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันระบบปฏิบัติการนะครับ เป็น Android สิบสาม ครอบด้วย XOS สิบสาม นะครับผม เรามาดูสเปคของ Infinix Smart แปด อีกครั้งนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม หน้าจอให้มาแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียดแบบ เอช ดี พัท เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งหกหนึ่งสอง Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์สว่างสูงสุด ห้าร้อย nit นะครับ ซี พี ยู เป็นแบบ Helio จี สามสิบหก แรม สี่ กิก เพิ่มได้ สี่ กิกนะครับ ความจุ หกสิบสี่ เพิ่มได้เป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม กล้องหน้าเป็น แปด ล้านพิกเซล การเชื่อมต่อยังคงเป็นระบบ สี่จี อยู่นะครับผม ก็ราคาแค่นี้เนาะ ก็ประมาณ สี่จี นะครับผม ยังไม่เป็น ห้าจี เซ็นเซอร์นะครับเป็น fingerprint นะครับด้านข้าง รูหูฟังเป็น สามจุดห้ามิลลิเมตรยังคงมีอยู่นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ระบบปฏิบัติการ สิบสาม นะครับ Android สิบสาม ครอบทับด้วย XOS สิบสาม Infinix Smart แปด มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ได้แก่ Rainbow Shiny Gold นะครับ แล้วก็ Timber Black และ Galaxy White วางขายในรุ่นความจุและราคาเดียวดังนี้ มีแรมสี่บวกหกสิบสี่ ราคา หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า รูปีอินเดีย หรือราวๆ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ที่สำคัญรุ่นนี้ก็คือเข้ามาวางขายในไทยแน่นอนราคาไม่เกิน สามพัน บาทนะครับผม เข้ามาไทยก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามพัน หรือว่า สามพัน นิดๆนี่แหละนะครับผมเออก็ราคามือถือราคาประหยัดนะครับผม ใครที่มีงบน้อยอยากจะซื้อให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลานเล่นก็สามารถจับจองไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับสำหรับ Infinix นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง เอ็ม เอส Story ด้วยกันแล้วกันนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ